คีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ข้าแท้ข้า
คำเตือนวิดีโอนี้ไม่เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะเด็กๆ การพนันเป็นสิ่งไม่ดี แต่ถ้าไม่ไหว ก็เติมเลยจ้า
กราบสวัสดีทุกคนอีกเช่นเคยนะจ๊ะวันนี้ก็กลับมาอยู่กับเจ๊ถั่วเน่าปลาพารวย กันอีกแล้วนะถั่วเน่าปลาพารวย V1 นะทุกคน คือช่วงนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้ลิ้นพันกันไปหมดเลย ง่วงนอนหรืออะไรยังไงคะซิส ก็ช่วงนี้มาเล่นดึกมากตี 3นะทุกคนช่วงนี้ คือเริ่มเล่นดึกตอนแรกตี 1ตอนนี้ซัดมาเป็นตี 3แล้วจริงๆ อ่ะวันนี้ก็อยู่กับภาคศึกปะทะมังกรคู่นะทุกคนหรือ Ice and Fries นั่นเองเนาะมีทั้งมังกรเย็นมังกรร้อนมังกรน้ำแข็งแล้วก็มังกรทองนะทุกคนนะ วันนี้ก็มากับทุน หนาแหละมั้งหนาอาจจะหนาสำหรับบางคนนะ แต่เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้จะจึ้งหรือเปล่านะคะรอรับทรัพย์อยู่แล้ววันนี้ เนาะ นี่ก็ตัวแรกเนี่ย บอสแรกเลย รอบแรกก็เอาให้เลยจัดให้เลยนะไม่ต้องร้องขออะไรทั้งสิ้น700กว่าบาท พันแล้วนะทุกคนพันกว่าแล้วนะ 1,200นะคะ อันนี้คูณ5รอบนะ 1,700จบแบบ ตลกค่ะทุกคน 1,700คือมันเยอะมากคุณนะ เฮ้ยแก เกินไปปะ รอบนี้ ขอถึง10,000พอเลยจบเกมเลยนะทุกคนเฮ้ยมาอีกแล้วโอ้โห โอ้โห แกก็ทำถึงเกินอะ นางตัวดี พ่นมันออกมาค่ะ ใส่มันออกมาเลยใส่ยับ 2,000 คะแนนไม่ได้บาทนะคะ200 บาทนะทุกคนสำหรับใครที่มองยังไม่รู้แบบเข้ามาเล่นเกม มันแปลว่าอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือ คะแนนนะถ้ามันเยอะมากๆคือคะแนนนะทุกคนเนี่ย เขาจะทำเป็นคะแนนนะไม่ใช่ทำเป็นบาทนะทุกคน ไม่ทำเป็นสกุลเงินไทยอะไรนั้นอันนั้นขนาดนั้นนะเขาทำเป็นแบบเหมือนให้เราเรียกง่ายๆเลยก็คือเครดิตหรือคะแนนนั่นเอง โอ้โหไปแตกข้างในอ่ะ โคตรเอาอ่ะ เอาดิไปแตกข้างในอ่ะทุกคน เกินไปไหมเกินนะ ถือว่า ได้กำไรแบบว่า ดีวันนี้คือแบบว่าปรบมือให้เลยรัวๆค่ะ มาต่อเลยจ้ะ900แล้ววันนี้เล่นเป็นเบ็ด5นะคะเล่นเป็นลูกคนรวยค่ะวันนี้รับบทเป็นลูกคนรวย เบ็ด5ไปเลยจริงๆตอนแรกว่าจะเบ็ด10ดีไหมวะแต่ว่าถ้าแบบไม่ได้ก็คือเสียหมดเลยก็เลยแบบว่าเอาเบ็ด5เริ่มต้นไปก่อนละกันเนาะ เพราะตอนแรกเบ็ด2นี้นานมากเป็นเดือนหลายเดือนมากเลยตอนนี้ก็คือขยับแล้วกลายเป็นคนที่แบบว่าเริ่มกล้าได้ก็เสียแล้วนะ บวกมาเลยค่ะ บวกมาเลยค่ะ ว้าย2,800เกินอ่ะ 3,000 แล้วอ่ะทุกคน มามังกรสีทอง เฮ้ย เอาอีกแล้วมันเอาเรื่องอีกแล้วเว้ย โอ้โหมันเอาเรื่องว่ะวันนี้มันเอาเรื่องว่ะ ของจริงเตงของจริงเอาเด้ เฮ้ยเริ่มไม่ธรรมดาแล้วโว้ย โอ้ my god 870หูย มา แตกอีกแล้วหูย หูโคตรสุดอ่ะทุกคนสุดเกินอ่ะวันเนี้ย กำไรมา 2,000 แล้วอ่ะ โอ้ my god จะไปถึงหมื่นหรือเปล่า ตามคำพูดหรือเปล่าจะสมพรปากหรือเปล่าวันนี้ โอ้โหสุดยอดมากๆจริงๆ love love มากเลย แล้วก็ใจชื้นและ alert ด้วย นะคะ โอ้โห700กว่าบาทเหรอ อ้าวคิดตอนแรกคิดว่ามันค้างนะทุกคน เห็นมันนิ่งไงเห็นมังกรไม่มาสักทีอ่ะเออ เฮ้ยมันจะบุ้มมาพันแน่เลยพันแน่เลยรอบเนี้ย อุ้ยเรียบร้อย ยังไม่จบเหรอ เฮ้ย ยังไม่จบเหรอ จะ 2,000 ให้ได้เลย 2,000 จริงๆนะทุกคน 2,000 จริงๆนะ ยังไม่จบ โอ้ my god แก 2,400 24,000 คะแนนฮัลโหล 9,500 แล้วทุกคนอีก 500 หมื่นละ <coughs> ขออีกนิดเดียว ขออีกนิดเดียว150เบส10นะทุกคน ขยับมาแล้วนะ 1,500 ว้ายเบส10มังกรแตกมาแล้ว โอ้โห มาแล้วทุกคน เบส10ของฉัน โอ้โหชื่นใจว่ะ <coughs> พ่นมาเลยค่ะ เอ อุ้ยขนลุกขนลุกขนลุกจริงๆรอบแรก 1,800เอ้ย 2,000 กว่าแล้ว ยังไม่จบ <coughs> หุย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  5,700เดี๋ยว หมื่นแล้ว หมื่นแล้วทุกคน เออเฮ้ย สุดยอด 8,400 เกินไปไหม เดี๋ยว 15,000ทุกคนเจ๊ได้มา 15,000เลย อ่ะ โอเคพอขอจบเกมประมาณนี้นะทุกคนจะไม่เล่นต่อเพราะว่า ไม่ได้เราต้องเก็บไว้ก็เหมือนเดิมเลยนะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้เจด้วยเนาะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะวันนี้ก็บ๊ายบาย